สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับฝูงสัตว์ของเรานะครับมานั่งทอนนอนทำอะไรกันเนี่ยโอ้ นอนกันเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ มีเจ้าทีเล็กนี่นอนไป นี่ไดโนเสาร์คอยาวครับ ไดโนเสาร์คอยาวอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ โอ้ ส่องไม่เห็นไฟเลยตอนนี้ อ๋อ มีเจ้าไทรเซราทอปส์ตัวนี้เน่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  เซราทอปส์เนี่ยมีลิงครับลิงเดี๋ยวให้มันมาเต้นโชว์หน่อยนะครับ เอา นี่ นี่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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหหงายเว้ย เอา เดี๋ยวเต้นโชว์หน่อยดิเนี่ยโอ้มีที่เต้นเลยนะครับให้มันนอนเต้นเลย ซุปเปอร์ฮีโร่เราก็มีนะครับเน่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  โอ้โอ้เน่เน่ เต้นโชว์แล้วครับโอ้ซุปเปอร์ฮีโร่เรานี่เต้นดีมากครับเอาจะล่วงไหมเนี่ย เน่ อ๋อ เอาหงายหมดแล้วนอนเต้นกันไป อ๋อเน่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  เอาไก่ครับไก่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  โชว์ไก่เลยนะครับนี่ ไก่นี่ยืนเต้นเลยครับ เอา อ๋อ นี่ โอ้เต้นดีมากครับ เจอกับซุปเปอร์ฮีโร่แล้วหน่อย โอ้ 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 จับหัวด้วย อ้าวฝากกดติดตามด้วยนะครับบายบาย